โกรัมเกราะแมลงในตำนานที่ถูกกล่าวขานในนามชุดเกราะอาชา มีลักษณะเป็นแมลงจักรกลรูปทรงด้วงคีมที่สามารถบินได้อย่างอิสระและมีศิลาอมดำฝังอยู่ที่กลางหลัง ในอดีตเป็นเครื่องจักรโบราณของชาวรินโตมีชีวิตจิตใจเป็นของตัวเองและสามารถสื่อสารทางจิตกับผู้สวมใส่เข็มขัดอาร์เคิลได้ แต่หากผู้สวมเข็มขัดมีจิตใจที่ชั่วร้าย หรือยังไม่นิ่งพอโกรัมจะเปลี่ยนสภาพเป็นหินทันทีเพื่อป้องกันไม่ให้ถูกนำไปใช้ในทางที่ไม่ดี ซึ่งตัดภาพมาในปัจจุบันที่ถูกค้นพบโดยเหล่านักโบราณคดีที่ได้เอาชิ้นส่วนมาต่อกันจนเกิดเป็นรูปร่างและดูเหมือนจะมีปฏิกิริยาตอบสนองกับคูกาโดยตรงเลยจะต้องทำการขนส่งไปให้ทางโตเกียวที่โกไดอยู่เพื่อทำการวิจัยเพิ่มเติมแต่ดูเหมือนรถจะเร็วไม่ทันใจจนน้องด้วงทะลุทะลวงรถบรรทุกออกมาและบินมุ่งหน้าไปแบบรวดเร็วคันนี้ไปต่อไงล่ะครับเนี่ยระหว่างทางบินไปพอดีเพิ่งกลับมาเกิดหลังจากหายไปนานน้องเลยดูดพลังงานตามทางไปเรื่อยจนมาถึงจุดหมายที่โตเกียวและได้พบเจอกับโกไดให้สงสัยเล่นว่าอะไรบินตามครับเนี่ยซึ่งในตำนานได้มีบอกไว้ว่าโกรัมนั้นจะสามารถแปรสภาพกลายเป็นเกราะให้กับพาหนะอย่างเช่นม้าได้แต่มาในปัจจุบันที่เทคโนโลยีล้ำหน้าขนาดนี้ก็ต้องปรับตัวกันสักหน่อยโกรัมจะได้เข้ารวมกับยานพาหนะที่โกไดใช้ขี่นั่นก็คือ ไทรเชเซอร์ 2000 มอเตอร์ไซค์ที่พัฒนาโดยทีมวิจัยของกรมตำรวจญี่ปุ่นเพื่อให้โกไดใช้ขี่ไล่ล่ากับพวกกูรอนกิในการใช้งานจะต้องนำไทรเอ็กเซลเลอร์แฮนด์มอเตอร์ไซค์ด้านขวาซึ่งเป็นกุญแจสตาร์ทรถในตัวเสียบเข้าไปในช่วงแรกพี่เกก็ใช้ซะคุ้มกับลีลาการมอเตอร์ไซค์ผาดโผนอย่างโคตรอิสระแก้ปัญหาช่วงแรกที่แม้แต่จะขี่ขึ้นฟุตบาทยังทำไม่ได้สะใจกระผมยิ่งนักเชียวเมื่อรวมเข้ากับโกรัมจะถูกเรียกว่าไทรโกรัมซึ่งจะทำให้มีกำลังขับเพิ่มมากขึ้นและสามารถโจมตีด้วยการพุ่งชนด้วยท่าโกรัม Attack ได้อีกด้วยภายหลังที่ตัวถังเริ่มเกิดรอยร้าวจากการรวมร่างกับโกรัมบ่อยซะเหลือเกินจนรถพังยับเยินแถมยังไล่ตามกูรันกินักบิดที่ขี่เร็วจัดแบบสู้ไม่ได้จนสุดท้ายก็ได้เปลี่ยนไปใช้คันใหม่นั่นคือ บีเชเซอร์ 2000 ซึ่งช่วงแรกนี้ก็ยังไม่ได้อนุมัติให้มาใช้เพราะว่าคูกะได้รับข้อครหาเกี่ยวกับการจัดการกูรอนกิที่ส่งผลกระทบต่อรอบเมืองเอามากๆประชาชนบ่นยับแต่สุดท้ายก็ได้มาใช้เพราะที่ผมทำไปก็เพื่อรอยยิ้มของทุกคนนะครับเฮ้ยตัวรถมีตัวถังที่แข็งแรงทนทานขึ้นยังสามารถรองรับการรวมร่างกับโกรัมได้และได้เพิ่มระบบเบรกฉุกเฉินด้วยร่มชูชีพเพื่อลดความเสียหายจากการเบรกรถให้ทีของพี่มันแรงจัดเมื่อรวมร่างเข้ากับโกรัมจะถูกเรียกว่าบีโกรัมมีกำลังขับและความเร็วมากกว่าไทรโกรัมนอกจากนี้ยังมีพลังป้องกันเพิ่มขึ้นด้วยมอไซค์ที่ว่ามานี่เปลี่ยนสีได้ด้วยนะนั่นนอกจากนี้โกรัมยังมีอัปเกรดขึ้นไปอีกในตอนที่โกไดแปลงเป็นร่างไรซิ่งสีทองในตอนที่กำลังขี่มอไซค์บีเชเซอร์ 2000 โกรัมก็ได้รับผลจากพลังไปด้วยจนกลายร่างเป็นไรซิ่งบีดโกรัมโดยจะมีเกราะสีทองเพิ่มขึ้นมาและการใช้ท่าไม้ตายไรซิ่งโกรัม Attack ก็จะมีอานุภาพทำลายล้างสูงขึ้นไปอีกด้วยแค่ลูกเตะมันไม่พอพี่ขอซิ่งมอไซค์ชนละกัน ถ้าที่บอกมามันยังไม่พองั้นขอพาคูกาบินขึ้นฟ้าโชว์โอ้โหสารพัดประโยชน์จัด